วันนี้เป็นวันที่สองนะครับนี่ครับเฮียตงถ่ายน้ำมันเกียร์ออกมาแล้วนะครับสรุปอ่ะ
น้ำเข้าครับ
เข้าชัวร์ชัวร์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ครับผม
เข้าที่ตำแหน่ง
เกียร์ออโต้ตัวหลักครับ
เกียร์ออโต้ตัวหลักนะครับตำแหน่งเข้านี่คือตรงรูหายใจเหรอ
ครับ น่าจะรูหายใจด้านบน
อ๋อรูหายใจด้านบนนะครับ
คือมันจมแล้ว
รถยนต์ของเรานี่มีรูหายใจทั้งหมดกี่รูครับมี
มีเครื่องหนึ่งมี
เครื่องหนึ่งเครื่องอยู่ตำแหน่งไหนครับ
มีเกียร์หนึ่ง เครื่องก็จะ
นี่ก็เป็นความรู้นะครับ
ไอกระทุ้ง
ไอกระทุ้งเครื่องนี้หมายถึงน้ำเข้าทางไหนครับ
ถ้าเข้าส่วนมากจะเข้าทางเนี้ย แล้วก็เข้าทางหม้อกรองอากาศ
อ่าหม้อกรองอากาศนะครับ
ถ้าเข้าไปปุ๊บมันก็จะผ่านเข้าไป
ครับ
ก็ก้านก้านก็จะหัก
ก็ อ่านะครับอันนี้ก็แล้วก็มีเฟืองหน้าอีก
ครับ
เฟืองหน้า อ่าเฟืองท้าย
สุดท้ายแล้วมีเกียร์โลด้วย
เกียร์โลเพราะฉะนั้นไอ้ตรงรูหายใจพวกนี้นะครับจะต้องทำการ
ที่อยู่เป็นจุดข้างบน
ส่วนใหญ่ต้องต่อสายขึ้นไป
ต่อเอาไว้ในรถเลย
อ่านะครับ เฮียตรงนะครับเทคนิคยนต์นะครับบ่อสร้างก็จัดการนะครับยกเกียร์ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเฮียตรงครับเรานั่งคุยกันครับผมเฮียตรงอันนี้คือเกียร์จริงๆเกียร์นี้มันมีลูก
อันนี้เขาเรียกว่าเกียร์หลัก
เกียร์หลักนะครับ
ถ้าเกียร์ slow four wheel จะมีอีกท่อนหนึ่ง
อ๋อถ้าเกียร์แบบนี้มันจะไม่เหมือนคาริเบียนเนาะ
ครับ
คาริเบียนจะต่อเป็นเขาเรียกอะไรกาฝากเป็นฝาก
เขาเขาเรียกใช่ครับเป็นกาฝากเป็นจะเป็นสองท่อน
อ่าสามารถเลือก
ครับ
slow พันสามพันเดียวหกห้าศูนย์ได้
ครับใช่ ใช่ครับ
นะครับ
หลายอัต
คราวนี้
หลายอัตราทด
อ่าครับ เป็นของตัว Sport Rider นะครับ ดี โฟร์ ดี นะอ่ะเฮียตรงว่าน้ำมันเข้าทางไหนครับ
ผมว่าน่าจะเข้ารูระบายด้านหลังเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้คืออะไรครับหัวหมู
ท่าน หัวหัวหมูที่จะต่อกับเครื่อง
อ่าต่อกับเครื่องนะครับที่ครอบไว้นะครับ
ครับ ครับเข้ารูนี้
แล้วไอไอไอตรงเนี้ยมันเสียบเข้าไปตรงไหนครับ
มันจะต่ออยู่กับเนี่ยครับเดือยพลาสติกมันมันยังหักหักคาอยู่
อ๋อ ครับผม
ครับ
ก็คือ
ตอนที่รถแช่น้ำมันอาจจะกระเพื่อมเข้า
อ่ากระเพื่อมเข้าตรงนี้หมายความว่าไอ้ตรงนี้ขาดออกมาเลยเหรอ
ครับ ตอนตอนมาจับเบาๆก็หักหักแล้วครับ
อ๋อแสดงว่ามันอาจจะมีรอยแตก
ครับใช่
คือน้ำเนี่ยนะครับถ้าเราขับแบบชนิดที่ว่าผ่านน้ำทีเดียวมันก็จะเกิด คลื่นน้ำที่
แหวกออก
แหวกออกนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดนี้ ถ้ามายกลงนี่เราจะดูได้ไงไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่ได้เลย
ถ้า ถ้าเป็น Sport Rider ผมว่าค่อนค่อนข้างยากเพราะว่าห้องเกียร์มันแคบ
อ่า
แต่ถ้าเป็นวีเป็นวีโก้จะเห็นง่ายกว่า
อ๋อครับผม
ห้องห้องเกียร์มันกว้าง
เพราะฉะนั้นถ้ามายกลงเราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมครับเพราะตรงนี้มือมันก็ต้องพูดง่ายๆถ้าเราล้วงมาจากข้างล่างใช่ไหม
ครับใช่ ครับ
มันก็ได้แค่รูปๆคำๆ
ครับใช่
ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็อีกรูหนึ่งนะครับที่น้ำจะเข้า ก็คือ ตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไร
มันเป็นรูระบายของระหว่างสองห้องแต่ห้องห้องนี้จะเป็นห้องห้องเปล่า
อ๋อห้องนี้ห้องเปล่า
ครับ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวห้องนี้เป็นห้องเปล่า
แต่จริงๆถ้าเอาชัวร์ๆก็ บางคนก็ต่อท่อ
ครับใช่
เพราะฉะนั้น จะตรงสันนิษฐานว่าเข้ารูนี้ นี่รูนี้
อ่ารูสันนิษฐานว่าเข้ารูนี้เป็นหลัก
โอ้โหนะครับรูนี้เป็นหลักแรกเนี่ย
ครับ อันนี้ก็คือมันจะมาต่อกับห้องเกียร์โล
ครับผมครับครับ
แล้วก็จะมาระบายออกมาห้องเปล่า
ครับอ่า
ครับ
และอ่างเกียร์อยู่ไหนอ่างเกียร์ก็อยู่ข้างล่าง
เกียร์อยู่ข้างล่าง
นะครับมันจะมีพวกแผงวงจรมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ครับใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้อะไรครับที่บอกว่าเกียร์นะครับก็คือ เราจะเอาไปเขาเรียกอะไรซ่อม
ซ่อมผ่า
โอเวอร์ฮอล
ผ่าประกอบใหม่
ผ่าประกอบใหม่คำว่าผ่าทำไมต้องผ่า
คือผ่าเหมือนเครื่องเลยครับผ่าเป็นชิ้นๆเลย
อ๋อก็คือถอด <laughs> พอผ่าผมก็คิดถึงเกียร์เลย
ครับ ครับ
<laughs> ก็คือเราก็จะถอดเกียร์ออก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ถอดชุดท้ายเกียร์
ครับ
ยกชุดปั๊ม
อ่า
ชุดแทงอาร์ม
อ่า
เรือนวาล์วบอดี้
ครับ
ชุดหม้อเดินหน้า
ครับ
หม้อถอยหลัง
อ่า
ชุดเบรก
อ่า
อ่าครับก็คือผ่าเป็นชิ้นๆเลย
ตำแหน่งที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือเกียร์ออโต้
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีความซับซ้อนมากกว่าเกียร์ธรรมดา
เยอะครับ
ถ้าเกียร์ธรรมดาก็จะเป็น
เป็นเรียงเป็นชั้นๆหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จบละ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเกียร์ออโต้จะมีความซับซ้อนมากกว่านะครับ
ครับ
คราวนี้ก็ต้อง ไปนะครับส่งนะครับ ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมครับ
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกียร์ออโต้ที่กรุงเทพ
ครับผม
จัดการให้ครับ
ครับผมครับครับ
ครับ นี่
นะครับตอนนี้
น้ำมันที่ท้าย
เฮียตรงกำลังยกอะไรมาครับอันนี้เขาเรียกว่า
torque converter
torque นะครับลูก torque หรือตุ้มฟักทอง
ครับ
ใช่ไหมครับอ่ามันจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนครับ
อยู่ในหัวหมูเกียร์นี่
อ่าลูก torque ลูก torque ที่ที่เขาบอกว่า torque คง torque ขาดนี่มันขาดตรงไหนครับไอ้ torque คง
นี่ครับ
torque ขาด
ที่เชื่อมมันขาด
อ่าที่เชื่อมมันขาดแต่อันนี้คือเชื่อมมันหนา
ครับ
นะครับของ Sport Rider นี่หนา
ค่อนค่อนข้างหนาที่สุดละ
ครับแล้วข้างในนี้มันเป็นอะไรครับเป็นใบพัด
ข้างในจะมีใบพัดฝั่งฝั่งเดินหน้ากับฝั่งตาม
ครับ ครับ ครับผมครับ
แล้วมีชุดแผ่นคลัตช์
ครับผมครับ
บางบางเจ้าเขาซ่อมเฉพาะเกียร์แต่เขาไม่ได้ซ่อมซ่อม
ครับ
torque ด้วย
ครับ
บางทีก็อาจจะจบงานแรงไม่ค่อยดี
ครับแล้วอันนี้ต้องต้องเอาไปขนาดไหนครับเวลาจะซ่อมตรงนี้
ต้องใช้เครื่องกลึงผ่าออกแล้วก็ผ่ามาเป็นชิ้น
อ๋อครับ ครับอันนี้น้ำเข้าส่วนนี้ด้วยไหม
เข้าครับเนี่ยน้ำมันที่เทออกมา
อ๋อนี่นี่นี่น้ำมันที่เทออกมานะครับก็คือเข้าในตัวตุ้มฟักทองในตัวนี้ด้วยเนาะ
ครับใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยกไปทั้งหมดสามส่วนนะครับตุ้มฟักทองนี้ก็ไปด้วยผมไม่เห็นมีจุดที่มันจะต้องถอดได้เลยครับ
อ๋อวิธีการผ่าครับเขาจะใช้เครื่องเครื่องกลึง เครื่องกลึงเลาะแนวเชื่อมออก
อ๋อครับ
ครับใช้มีดกลึงเลาะออกแล้วก็จะผ่ามาเป็นสองส่วน
อ๋อแล้วข้างในมีอะไรบ้างครับ
มีแผ่นคลัตช์ มีชุดโอริงอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อพวกนี้ก็เสื่อมได้
เสื่อมได้ครับ
อ๋อครับครับครับแล้วก็มีการซ่อม
ครับ ครับใช่
นะครับ สมมุตินะครับไอ้พวกพลาตรงพลาสติกเนี่ยถ้ามันตรงมันแตกเนี่ยทำไงเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวผมจะถอดเก็บไว้ก่อน
ฮะ
นี้เดี๋ยวต้องถอดเก็บไว้ก่อน
แล้วทางนู้นเขาไม่ใช้เหรอครับ
ถ้าสมมติว่าใช้ไปแล้วแตกต้องเข้าศูนย์ไปไปเบิกใหม่
ครับครับ ภารกิจต่อมานะครับของบก.ก็ เอาเจ้าล็อกโคนะครับแบกเกียร์ครับ ของตัว Sport Rider นะครับ ดี โฟร์ ดี ไปโรงพยาบาลซ่อมครับผม ต้องเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้วยนะครับ ที่เมืองบางกอก จุดที่น้ำที่จะเข้าเกียร์ได้นะครับเนี่ยครับตรงหัวหมูเนี่ยครับเนี่ยฮะตรงนี้ครับ ถ้ามันท่วมนะครับนี่ครับมันจะเข้าได้นะครับต้องต่อขึ้นไป ส่วนตรงนี้นะครับมันก็หัก สนับสนุนโดยแสนมงคลรับขุดสระถมที่ปรับพื้นที่งานแบ็คโฮสิบล้อหกล้อแท็กเตอร์พื้นที่จังหวัดลำพูนลำปางเชียงใหม่สนใจติดต่อแสนมงคล ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด สาม สี่ แปด สี่ สอง คุณโจ๊ก จากคลิปนะครับนี่คือ ปัญหานะครับที่ทุกท่านอาจจะได้พบนะครับถ้าป้องกันได้ก็ควรจะป้องกันนะครับ วันนี้เจ้าม้าเซ็กเทาของบก.นะครับน้ำเข้าเกียร์ครับน้ำเข้าเกียร์นะครับเรื่องเรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับ จำเป็นจะต้องนำประสบการณ์ที่เลวร้ายที่ผิดพลาดของตนเองนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับบอกแล้วว่าบก.ไม่จำเป็นจะต้องเป็นฮีโร่นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีภาพ นะครับทางบวกนะครับเป็นเทพเสมอไปนะครับเทพถูกถีบตกสวรรค์ก็เป็นคนธรรมดา นะครับ ผมไม่ใช่เทพอะไรกันนักกันหนานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ กินนอนขี้ตายป่วยเหมือนมนุษย์ทั่วไปเลยนะครับนะครับ เพียงแต่ว่าขับออฟโรดก็มีประสบการณ์มากกว่าเขาหน่อยหนึ่งอาจจะน้อยกว่าหลายๆท่านนะครับวันนี้มาเล่าประสบการณ์เชิงลบนะครับที่เกิดจากความผิดพลาดของตัวเองนะครับในการขับรถนั่นก็คือ คลิปไปขับรถลุยน้ำท่านก็ได้เห็นมาแล้วนะครับนั่นนะครับ บ่อโคลนนะครับที่ไปลงมานะครับ น้ำนะครับไปเข้าตรงจุดไหนบ้างนะครับก็เข้าตามรูต่างๆนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับรูท่อหายใจมีทั้งหมดสามรูด้วยกันนะฮะ หนึ่งนะครับ รูเฟืองท้ายที่ล้อคู่หลังนะครับมันจะมีจุกคล้ายๆเหมือนกับเป็น กระป๋อกเล็กๆที่ครอบคว่ำตรงนั้นรูหายใจระบายไอนะครับของเฟืองท้ายที่ล้อคู่หลังนะครับตรงนั้นเนี่ย ก็จะมีไอเวลามันออกมานะครับมันก็จะผ่านมาตามรูนั้นนะครับ คราวนี้ถ้าขับผ่านน้ำยังพอลุ้นนะครับถ้าขับไปแช่น้ำเลยน้ำจะเข้าเฟืองท้ายตรงจุดนั้นได้นะครับ มีเฟืองท้ายล้อหลังก็ต้องมีเฟืองท้ายล้อหน้านะครับที่ล้อคู่หน้าสำหรับ สี่คูณสี่ ก็จะมีรูแบบนี้เหมือนกันนะครับอยู่ที่เฟืองด้านหน้านะครับ รูหายใจนะครับบางคนก็คิดว่ามีสองรูนะครับก็จบนะครับ รูต่อมาครับรูที่เกียร์ครับ นะฮะรูที่เกียร์ครับมันต้องมีนะครับระบายไอนะครับของน้ำมันเกียร์ออกมานะครับ ปกติแล้วเนี่ยครับน้ำเนี่ยขับขึ้นไปในลุยน้ำกันมันไม่ท่วมถึงเกียร์หรอกครับนะครับอย่างมากก็ประมาณมิดล้อนะครับ พอมิดล้อเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีปัญหาผ่านนะครับลักษณะการขับนะทั่วไปนะครับเวลาขับแล้วแหวกน้ำไปเลยเนี่ยจังหวะรวดเดียวเนี่ยแล้วเป็นไปด้วยความที่ไม่ได้นานมากนักนะครับน้ำมันก็อาจจะยังไม่มี นะครับเวลาพอที่จะเข้าไปอะไรมากมายนักนะครับแต่การขับข้ามน้ำนะครับบางครั้งไปเจอแรงต้านของน้ำไปเจอโคลนใต้น้ำนะครับหินใต้น้ำร่องสลับใต้น้ำนะครับอย่างคลิปนี้นี่คือบก.เจอร่องสลับใต้น้ำนะครับแล้วต้องสู้นะครับพูดง่ายๆถอยก็ไม่ได้แรงไม่มีเดินหน้าแล้วนะครับต้องดันอย่างเดียวนะครับไอ้บ่อนี้ก็ลงเนี่ยประจำนั่นแหละลงบ่อยๆนะครับแต่มันไม่เคยติดหนักขนาดนี้นะครับแล้วน้ำ ขึ้นสูงพอสมควรเพราะว่าฝนตกนะครับพอฝนตกปุ๊บนะครับแรงต้านมีนะครับร่องสลับมันมีอยู่แล้วตรงเนินที่บก.ลงไปนะครับมีร่องสลับนะครับพูดง่ายๆรถไม่มีอาวุธนี่ลงไปก็ยากอยู่นะครับแล้วต้องแรงด้วยนะครับ น้ำนี่มีแรงต้านนะครับขับเข้าไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางท่านอาจจะบอกโฟไฮก็พอ ถ้ามันไปเจอร่องด้านใต้นะครับแล้วโฟไฮอาจจะไม่พอนะครับตอนนั้นแหละครับถ้าสับเกียร์ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะสับเกียร์ถ้าไม่ไวพอก็ยุ่งเหมือนกันดับคาน้ำก็ยุ่งอีกนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเป็นอะไรที่ถ้าดันต้องดันให้ผ่านเลยทีเดียวนะครับของบก.ก็ดูตามคลิปก็โยกสู้แล้วนะนะครับโยกสู้แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับก็พลาดนะครับมาเซ็กเทาบก.ครับน้ำเข้าเกียร์นะครับ สตาร์ทเครื่องยังติดครับนะครับอาการนะครับสตาร์ทเครื่องยังติดพอสตาร์ทเครื่องติดปุ๊บเข้าเกียร์ปุ๊บกึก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 ดับเลยนะครับกึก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 ดับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสตาร์ทไม่มีปัญหานะครับ บก.ก็ได้เฮียตงนะครับอู่เทคนิคยนต์บ่อสร้างจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งดูแลนะครับรถยนต์ให้นะครับก็ฟันธงเลยนะครับแกก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ดูนี่แหละครับสีโอวัลตินอย่างเงี้ยนะครับน่ากลัวนะครับปกติจะต้องสีแดงนะครับน้ำมันเกียร์นะครับ คราวนี้ก็งานงอกสิครับนะครับงานเกียร์ออโต้นะครับเป็นงานที่ ต้องดูแลโดยช่างเฉพาะทางนะครับนะครับดูแลโดยช่างเฉพาะทางเพราะฉะนั้น อู่ทั่วๆไปนะครับไม่มีประสบการณ์ซ่อมเรื่องเกียร์ออโต้ไม่ง่ายครับงานนี้ต้อง นะครับ ไปหาผู้เชี่ยวชาญทางกรุงเทพจริงๆในเชียงใหม่ก็อาจจะมีนะครับแต่ว่านะครับ อาจจะ ยังไม่ได้รับความนิยมแล้วก็เชื่อถือตามอู่ต่างๆนะครับ บางท่านก็บอกว่านะครับอย่างนั้นซื้อเกียร์ใหม่ไม่ดีกว่าเหรอนะครับมันก็อีหลอบเดิมกับว่าเวลาเครื่องมีปัญหาเนี่ยซื้อเครื่องใหม่นะครับหรือโอเวอร์ฮอลเครื่องนะครับ แน่นอนนะครับเวลาซื้อเครื่องใหม่ก็ไปซื้อที่เซียงกงนะครับก็ไปดูของที่รถชนรถอุบัติเหตุรถอะไรต่างๆถอดออกมานะครับช่างก็จะต้องอาศัยประสบการณ์ฟังดูด้วยตาดูซีลดูคราบนะครับฟังดูนะครับซึ่งตาดีได้ตาร้ายเสียถ้าจบได้ได้เครื่องดีก็จบไปถ้าไม่ดี ก็ไม่จบไม่จบก็คือยังไงก็ต้องยกเครื่องนะครับยกเครื่องด้วยการถอดผ่าเครื่องนะครับเขาเรียกผ่าเครื่องหรือโอเวอร์ฮอลเครื่องนะครับก็พูดง่ายแยกชิ้นส่วนออกมานะครับดูทั้งหมดนะครับดูลูกทรงลูกสูบลูกแหวนนะครับก้านเกินทุกอย่างดูทั้งหมดเลยนะครับ ปาดฝาสูบปาดเสื้อสูบนะครับดูปะเก็นใหม่ก็คือทำใหม่หมดเลยเหมือน rebuild เครื่องใหม่อะประมาณนั้นนะครับ อันนั้นคืองานเครื่องนะครับคือพูดง่ายบางคนบอกวางเครื่องแล้วก็จบนะครับแต่ถ้าไปเจอเครื่องที่เรา พูดง่ายช่างเขาก็จะบอกว่าเขาไม่มั่นใจถึงร้อยหรอกนะครับอย่างน้อยก็มีมั่นใจเก้าสิบกว่าก็ต้องเผื่อไว้เพราะไม่รู้ว่าไส้ในมันเป็นยังไงถ้าไม่ได้ถอดดูนะครับก็คงได้ดูแต่คร่าวๆจากเสียงจากอะไรต่างๆแค่นั้นนะครับ อย่างสูตรของเฮียตงก็บอกว่า overhaul นะครับอย่างเครื่องเนี่ยเขา overhaul เลยดีกว่านะฮะ ก็ทำการถอดเครื่องนะครับแล้วก็มาดูนะครับว่าในเครื่องเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับมีอะไรเสียนะฮะก็เปลี่ยนใหม่ส่วนใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนลูกสูบถ้าถอดแล้วยังไงก็เปลี่ยนลูกสูบลูกสูบยังไงขึ้นลงมันก็มีสึกหรอเปลี่ยนวงเปลี่ยนแหวนนะครับเพราะว่าถ้าเปิดเครื่องมาแล้วนะครับมันเสียค่า เสียตังค่าปงค่าเปิดนะครับก็ต้องทำ ทีเดียวเลยนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของเครื่องนะครับ คราวนี้มาเรื่องของเกียร์นะครับเกียร์ก็ต้องมีการซ่อมบำรุงโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้นะครับ จะซ่อมค่อนข้างยากมีอุปกรณ์ซับซ้อนเพราะฉะนั้นนะครับงานค่อนข้างเฉพาะทางพูดง่ายๆต้องใช้นะครับ แพทย์เฉพาะทางนะเหมือนงานพวกผ่าตัดสมองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับเวลาสู้เห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหมันดันเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนะครับน้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำเข้าไปท่วมเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับพอมันเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็ดูดเข้าไปนะฮะมันอาจจะมีจุดรั่วจุดอะไรต่างๆด้วยนะครับที่มีอยู่นะครับและตรงท่อหายใจมันค่อนข้างหลวมนะบกขยับดูกแกกกแกกกแกกเลยนะครับมันคงมีวาล์วระบายไอได้ดีนะครับส่วนใหญ่พวกนี้นะครับคนที่เล่นออฟโรดมีประสบการณ์เขาต่อสายกันหมดแล้วนะครับมีแต่บกเนี่ยแหละนะครับจะเรียกว่าโง่ก็ได้นะจะใครจะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ว่าอะไรนะครับ นะแต่อย่าซ้ำกันเลยนะครับเพราะนี่คือประสบการณ์นะครับเอาประสบการณ์ทางลบมาเล่าให้กันฟัง นะครับ เนี่ยฮะน้ำมันเครื่องมาออกมาอย่างนี้คราวนี้นะครับถามว่าค่าโอเวอร์ฮอลเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่ก็ สามหมื่น กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับงานก็ต้องผมก็ต้องยกไปที่ กรุงเทพนะครับ ไปทำที่กรุงเทพนะเพราะว่าในภาคเหนือเชียงใหม่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าใครนะครับ เด่นเรื่องนี้ถ้าใครเด่นเรื่องนี้นะครับแจ้งด้วยบก.จะไปตามหาทำคงทำคลิปเลยนะครับแต่อันนี้จบกับที่ทางอาจารย์นิคมนะครับแถวปากเกร็ดไว้เรียบร้อยนะครับเป็นอาจารย์นะครับเกี่ยวกับทางด้านของเกียร์ออโต้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ซ่อมกันได้อยู่ในเชียงใหม่นะครับ ทั่วๆไปนะครับตามอู่ทั่วไปที่มีความเชี่ยวชาญซ่อมเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเฟืองเฟืองนะครับทำได้เกียร์ธรรมดานะครับพอเป็นเกียร์ออโต้ไม่ง่ายแล้วนะครับมีงานโอเวอร์ฮอลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ รถยนต์นะครับส่วนหนักๆเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดนะครับสองส่วนนะครับที่จะต้องถึงกาลเวลา เสียไม่เสียถึงกาลเวลาจะต้อง โอเวอร์ฮอลเครื่องนะครับหรือยกเครื่องผ่าเครื่องนะครับ rebuild ใหม่นั่นคือหนึ่งเครื่องยนต์ สองคือเกียร์นะครับจริงๆแล้วของบก.ก็อาการเกียร์ก็เริ่มออกออกมาบ้างแล้วนะครับก็คือพอจอดจอดรถเนี่ยอยู่กับที่บ้านเนี่ยบางทีเข้าเกียร์ D แล้วมันยังไม่ค่อยไปต้องเหยียบคันเร่งค่อนข้างหนักก็มีนะครับเข้าเกียร์ R ไม่ถอยก็มีนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือรถ สามแสน กิโล นะครับ ขึ้นปีที่สิบแปดนะครับก็เล่นหนักด้วยนะครับดูสิเล่นโลดโผนไหมนะไม่ได้ครับมันต้องโชว์นะโหมันต้องโชว์ว่าเจ๋งโอ้โหมันต้องดูเขายกให้เป็นปรมาจารย์ตักหมอนะครับล่อเข้าไปซะโอ้โหยับเยินเลยนะครับเงินนะครับบานตะไทยเลยนะครับ ซ่อมนะครับก็ต้องเอาไปซ่อมบำรุงนะครับคราวนี้โอเวอร์ฮอลเดี๋ยวก็ไปดูกันอีกทีนึงนะครับว่ามันจะจบอะไรกันขนาดไหนนะครับ คลิปนี้ก็เตือนไว้นะครับสำหรับพวกที่สายบู๊ชอบลงนงลงน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ไหนก็ตามนะครับต้องระมัดระวังนะครับคุณต้อง น้ำไม่ใช่ว่าสามรูนี้เท่านั้นนะมันมีอีกหลายอย่างนะครับบก.เคยขับนะครับ ออฟโรดแข่งสมัยก่อนพวกคาริเบียนที่เขาแข่งกันเนี่ยเขาก็เอากาวดำไปอุดตามตามจุดต่างๆเยอะแยะไปหมดอะนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ลองถามนะครับช่างนะครับอันนี้ผมก็สรุปคร่าวๆมีสามรูนะครับรูที่ล้อคู่หลังเฟืองท้ายนะครับเข้าน้ำมันเฟืองท้ายนะครับลุยน้ำทีเห็นไหมครับเปลืองไหมครับเปลืองน้ำมันเฟืองท้ายนะครับสองลิตรกว่านะครับอ่าถ้าลิตรละหกร้อยห้าสิบก็ลุยไปข้างหลังก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับอ่ารวมค่าลงค่าแรงข้างหน้าอีกอ่ะสองลิตรนะครับอ่าถ้าลิตรถูกหน่อยก็ลิตรละสามร้อยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเปลืองทั้งนั้นเลยลงน้ำนะครับ ไอ้เกียร์นี่เปลืองสุดนะครับลงไปนี่สตาร์ทไม่ติดนี่งานบานตะไทยเลยนะครับต้องไปหาหมอเฉพาะทางเลยนะครับนะหมอทั่วไปไม่ได้นะครับต้องเป็นหมอเฉพาะโรคเลยนะครับต้องไปในเรื่องของเกียร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องรูหายใจท่านไปดูเลยนะครับนี่บก.ก็บอกโอ้โหโชคดีเหมือนกันนะเนี่ยทำไมเกิดกับรีโวนะครับ ในกีดเกิดกับเจ้าม้าแก่เซ็กเทาซะก่อนนะครับถ้าเกิดกับรีโวนี่งานงอกเหมือนกันหมดประกันแล้วด้วยนะครับนะสามปีนะครับหมดประกันแล้วนะครับถ้ามันเข้าไปนี่งานงอกจริงๆยังมีอีกจุดนะลุยน้ำนะครับถังน้ำมันนะครับข้างบนถังน้ำมันเนี่ยถ้ามันมีจุดรั่วจุดรูอะไรต่างๆนะครับ ไม่ง่ายเลยนะถ้าน้ำมันซึมเข้าไปตามข้อต่อนะครับตามไอ้ไอ้ข้ออะไรต่างๆนี้ยุ่งไปหมดนะไอ้ตรงฝาถังน้ำมันอีกรูโอ้ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเล่นกับน้ำนะครับอย่าคิดนะครับว่ารถประเภทนี้เราจากโรงงานมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำมานะครับว่าให้เป็นรถออฟโรดสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับบก.เคยทำคลิปแล้วไงไอ้ตรง snorkel อ่ะนะครับเขาก็ไม่ได้ต่ออะไรมากมายเขาก็แปะแปะวางๆนะครับนะครับยึดด้วยฟองน้ำนิดๆหน่อยๆนะครับมันจริงๆแล้วมันต้องซีลนะครับมันต้องซีลซีลกาวไอ้รูปากเป็ดที่ดูดขึ้นรูระบายน้ำพวกนี้ถ้ารถจมน้ำนะมันมีการดูดเข้าหมดนะครับเข้าเครื่องยนต์แน่นอนเพราะฉะนั้นพูดกันตรงๆเลยนะครับน้ำเนี่ยนะครับ อันตรายนะครับอย่างแดนนะครับน้ำที่มาเนี่ยทำอย่างหน้าน้ำเนี่ยหุบกระหังนี่ชอบกันนักกันหนานี่หุบกระหังนี่แดนจมน้ำกันเลย นะครับหุบกระหังเขากระโจมนี่ผ่านน้ำนะครับ อ่าสิบแปดห้วยอุตรดิตถ์นะครับสิบหกห้วยจันทบุรีน้ำไหมครับน้ำนะครับน้ำทั้งนั้นเลยนะครับอะไรที่เกี่ยวกับน้ำน้ำเนี่ยคลองมะเดื่อนี่นะครับข้ามข้ามน้ำนะครับคลองมะเดื่อนี่ข้างล่างเป็นหินนะหินอยู่บนปูนซีเมนต์ด้วย นะครับหินกลมๆลูกเท่ามือเนี่ยนะครับแล้วมันซ้อนกันหลายๆชั้นเนี่ยนะครับพอดิ้นไม่ออกแช่นี้นะครับไอ้คนข้ามได้ก็ข้ามไปรถ standard นะครับข้ามได้ก็โอเค กลับบ้านมาปุ๊บโอเคนะครับถ้าสู้นานหน่อยนะครับอาจจะเข้านู่นเข้านี่ได้ไม่คุ้มเสียนะครับต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นนะครับ คุณลองไปอู่ใกล้บ้านคุณนะครับไปเรื่องท่อหายใจคุณไปดูนะครับ นะที่เฟืองท้ายเฟืองหน้า บนท่อนเกียร์ นะครับ ดูแลกันให้ดีนะครับทางที่ดีนะครับน้ำครึ่งล้อพอนะครับที่จะลุยข้ามนะครับในหน้าแล้งนะครับเต็มล้อมิดล้อก็ลำบากแล้วนะครับพอเต็มล้อมิดล้อเนี่ยนะครับมันท่วมเกียร์นะถ้าจอดนิ่งๆนะครับถ้าช่วงขับแล้วมันแหวกนะครับมันก็จะแหวกไปตามคลื่นไม่มีปัญหาข้างหน้าจะสูงแล้วมันไหล slope ลงมาต่ำนะครับแต่ถ้าหยุดปุ๊บน้ำขึ้นระดับเลยช่วงที่กำลังดันเนี่ยมันแหวกนะครับช่วงนั้นเนี่ยมันเป็น slope ปาดจากสูงมาต่ำนะครับถ้าสู้ไม่ได้ดันหนึ่งเกียร์ถอยโดนเลยนะนะครับน้ำก็จะเปลี่ยนทางคราวนี้ก็จะย้อนไปอีกทางหนึ่งละถอยหลังเข้าคลื่นน้ำก็จะไปท่วมตัวเกียร์นะครับ อันนี้พูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าอันนี้ประเมินไว้ว่าเข้าทางรูนี้นะครับและรูนี้ของบก.เนี่ยสายยางตรงนี้นะครับมันแตกด้วยนะครับกรอบนะครับ อยู่ตรงบอกแค่แปะนิดเดียวมันน่าจะล้าวไว้เรียบร้อยแล้วนี่แหละครับเราไม่ได้ตรวจเช็คนะครับเพราะมันอยู่บนข้างบนของของตัวตัวเกียร์นะครับนี่ครับ เอาเจ้าล็อกโคแบกเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะไปหาหมอเฉพาะทางนะครับใส่เข้าไปนะครับก็เอาเกียร์ไปหนึ่งท่อนนะครับเอาลูกตุ้มฟักทองไปด้วยนะครับลูกตุ้มฟักทองเป็นลูกทอกที่เขาเรียกว่าลูกทอกนะครับแล้วก็เอาฝาครอบไปตรงนี้หัวหมูเนี่ยไปด้วยนะครับ ก็งานซ่อมต้องไปหาหมอเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยเนี่ยผมผมนี่หลวมเนี่ยน้ำถ้าจะเข้าเข้าตรงนี้ได้เนี่ยเข้าไปตรงนี้กับปลายท่อเนี่ยที่มันไปเชื่อมตัวเกียร์หลักเนี่ยนะครับ แม่นะครับของแค่นี้นะตกม้าตายเลยเห็นไหมครับแม่นะครับ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่ะดูภาพนี่ลงไปอย่างเท่เลยโอ้โห ไม่รู้จะเท่ขนาดไหนบับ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 ตอนนั้นน่ะหน้าซีดขี้จะแตกอยู่แล้วเนี่ยโยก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 มาคิดลงในใจวินาทีนี้กูจะลงทำหาอะไรวะเนี่ยรู้งี้ไม่ลงดีกว่านะครับอืมไม่ได้นะครับมันต้องโชว์มันต้องโชว์ของมันต้องโชว์โอ้ยในรถจะตายหาอยู่แล้วนี่นะครับขึ้นขึ้นมาขึ้นมาได้นี่ยิงแอร์ล็อกหน้าหลังนะยังต้องโยกพวงมาลัยเข้าช่วยเลยนะครับอ่ะฝากเตือนกันไว้นะครับสำหรับน้ำนะครับกลัวๆกันบ้างก็ดีครับ สนับสนุนโดยแสนมงคลรับขุดสระถมที่ปรับพื้นที่งานแบ็คโฮสิบล้อหกล้อแท็กเตอร์พื้นที่จังหวัดลำพูนลำปางเชียงใหม่สนใจติดต่อแสนมงคล ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด สาม สี่ แปด สี่ สอง คุณโจ๊ก